ฝากกับลูกสมได้บ่เอาลูกสมมายังมาฝากได้บ่
ลูกสวน
อาจารย์เออ เออนั่นน่ะโอ
เปิ้นก็ได้เออ จะได้
้ อ่ะ นะครับ
เออนะหันหันออกมา นะน้องแต้วได้จุดธูปไปแล้วนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แนวทางความฝันน้องแต้วนะครับ ธูปจุดไปแล้ว อ่ะมาฟัง
อ่ะ
ขอพระหลายๆนะครับ
ครับผม
ที่เป็นเฮด อี พี สองนะครับ มันห้อนแห้งนะโทรศัพท์นอกเด้อพี่น้อง
อ่ะขออนุญาตถามถามแต้วเนาะ
กราบสวัสดี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ทุกท่านเนาะค่ะที่ทุกท่านเข้ามา
เอาไม่แน่ไม่
รอตัวเลขของน้องแต้วเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ อ่าทุกอย่างก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะซื้อก็ยังมีสติเนาะค่ะ
ไม่ต้องใช้ไม้ดอก
แต้วก็บ่ได้สนับสนุนให้การเล่นการพนัน
มันเออ เอาลงให้นะอาจารย์
เล่นก็เล่นอย่างมีสติ
หยับมาได้นึงเออนั่นแหละเออ
แต้วมามื้อนี้ก็คือว่าได้มาขอบุญบารมีศาลตาเซตาจันของเฮาเนาะค่ะได้มาขอพรเพิ่นอ่าให้เพิ่นได้โปรดเอ่อ เปิดโชคเปิดลาภให้กับ เอฟ ซี หรือว่าสายบุญเนาะค่ะ อ่าก้อนตัวเลขก้อนแต้วสีอันเขามาเนาะค่ะแล้วก็ฝันฝันเห็นเพิ่นเนาะค่ะงวดว่าหันฝันเห็นเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปบอกเนาะค่ะเพิ่นไปบอกน้องแต้วนั่นหกเจ็ดเนาะค่ะมาที่นี้เพิ่นก็เลยว่าอ่าแต้วก็เลยว่าคันตัวเลขที่แต้วปล่อยไป ก็ขอให้แตกสามตัวตรงและสองตัวตรง คันอ่าสิ่งสถิตอยู่นี่มีจริงแต่วางสิเนาะค่ะบัดที่นี้ก็แตกอีหลีค่ะแตกหกเจ็ดเนาะค่ะอย่าง เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นว่าอันบ่เห็นตัวเลขน้องแต้วว่าซั่นมันมันบ่แม่นเด้แปดสามเพิ่นน่ะว่ามันบ่แม่นเนาะค่ะแต้วบ่ทันได้มาศาลตาซีตาจันนาเทียแต้วเพิ่งจะมาครั้งแรกเนาะค่ะ กะบัดที่นี่ก็พอตะเลขออกปึ๊บเนาะค่ะยามมื้อแลงมาแต้วก็มาฝันแต่ก็มาฝันว่าอ่าแต้วได้มาศาลตาเซตาจันของเฮานี่ล่ะ แต่ว่าอัน เพิ่นนั่นมาทำความสะอาดเนาะค่ะในความฝัน แล้วเพิ่นก็บอกว่า แต้วก็เลยแนมไปเห็นตัวเลข เพิ่นก็เลยบอกว่าไอ้ มึงเห็นบ่เลขนั่นว่าซั่นว่าแต้วก็เลยว่าเอาทุกคนที่ไปนำกันนั่นเห็นเลขบ่แต้วว่าจั่งซี้
ขากล้องไปที่นี่
คนคนที่ไปนำกันน่ะบ่มีผู้ใดเห็นจักคนมีแต้วเห็นผู้เดียว
ซูมเข้าไปนี่
ค่ะบัดที่นี้ แต้วก็เลยได้ย้ำ ย้ำบอกกับเพิ่นอยู่เมื่อคืนนี่แต้วก็ได้ขอเพิ่นเนาะค่ะว่า อ่าตัวเลขแต้วถ้าแต้วสิได้ปล่อยมื้อนี้เนาะค่ะก็ขอให้ท่านมาเข้าฝันอีกรอบนึงว่ามันสิแม่นบ่ อ่าพอดีเพิ่นก็ไปอ่าเข้าฝันแต้วเนาะค่ะเมื่อคืนเพิ่นก็ว่ามึงไปโลด ไปแล้วแล้วก็สิอ่า ให้แตกคือเก่าเพิ่นอยากสร้างชื่อเสียงแหมค่ะสร้างชื่อเสียงของเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ เอาแบบ
ตอนมียังไงเรามาขัด
จ้ะ
เพิ่นตีหัวกันเพิ่นตีหัว
มันตีหัวกันแตก
บังบ่
เลข
บังบ่
แตกสามตัวตรง
อย่าอย่าห้าอะไรเด้อ
เอาเป็นตัวเลขเนาะค่ะมันนี่ก็คือว่าละ เอฟ ซี เพิ่นก็รอถาโดนเนาะค่ะ อ่าจังตัวเลขที่เพิ่นไปเข้าฝันน้องแต้วเนาะค่ะ อ่าเพิ่นไปเข้าฝันนั่นแต้วเห็นเลขเนาะค่ะ จะจบ ตื่นเต้นเลย
ใส่ปากกามาเขียนตัวใหญ่ๆเลย
เมื่อนั้นแต้วให้เจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะ สามตัวเนาะค่ะ ศูนย์ ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
เขียนหน่อยเขียนหน่อยเดี๋ยวให้น้องแต้วเขียนทีหลัง
ปากกาอยู่ไหน
เดี๋ยวค่อยเขียน
เขียนได้เจ้างามแต่เขียนงาม
ศูนย์ห้าเจ็ดเนาะค่ะเพิ่นไปเขียนให้ คนลุก
อืมเอาตัวใหญ่ๆเลย น้องแต้ว
แม่นจ้ะเพิ่นเขียนให้เพิ่นเป็นปากกาแม่แดงที่เพิ่นอยู่เพิ่นเพิ่นเขียนให้ จ้ะ สองตัวเนาะค่ะ เจ็ดแปด
มาเจ็ด มักลายเจ็ด เจ็ดแปด
แม่นค่ะเพิ่นเพิ่นไปเขียนให้
พิมพ์คอมเมนต์เลยนะครับ
เพิ่น ไปเขียนให้ก็คือศูนย์ห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดค่ะเพิ่นไปเขียนให้
ศูนย์ห้าเจ็ดกับเจ็ดแปดนะครับ
เพิ่นเพิ่นไปน้ำกันไหมค่ะเพิ่นไปน้ำกันเลยค่ะเพิ่นไปเขียนให้ไปเขียนให้ไปน้ำกันเลย
นี่งาม
จ้ะ
นี่งาม
เพิ่นเขียนให้สามตัวกับสองตัวตรง
นี่อีกว่าครับเลขเลขทั้งหมดเจ็ดตัว
เลขอ่ามื้อนี้เนาะค่ะแต้วก็สิปล่อยตัวเลขที่แต้วมักนำเนาะค่ะ
เดี๋ยวชอบอีก
เลขชอบตัวไหน
เลขชอบเนาะค่ะ
นี่ล่ะที่
ชอบก็คือชอบแบบส่วนตัวนะคะ ว่าว่าแม่นเลขที่ว่าเพิ่นไป
จงไว้เลขทูปนี่เด้อ
เฮามาเฮามาส่วนตัว ค่ะมักก็ตามบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
เลขชอบตัวไหน
รอเขียนก็อย่าว่าหลายตัวเนาะค่ะเดี๋ยวหอดมือมันเดี๋ยวเราก็สิไปเดี๋ยวยังไปวงกลมให้อีกเทื่อนึง
เดี๋ยวสิมีโค้งสุดท้ายอยู่เนาะ
ค่ะเดี๋ยวจะมีโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายบ่ค่ะน่าจะมาค่ะเดี๋ยวจะมาให้แบบเอาเป็นวงกลมเนาะค่ะเดี๋ยวเป็นวงกลม
นับมือได้บ่เพราะว่า เอฟ ซี เฮาสิได้มานำมือนั่น
อ๋อ ประมาณวันที่เท่าไหร่
ถึงวัน
มันยังบ่ทันหูเดี๋ยวไปไกลแจ้งทั้งซื้อก็ได้ดอก
เอ้ยวันที่วันที่สามสิบเอ็ดวันเสาร์ดิ เอาวันเสาร์วันเสาร์สามสิบเอ็ดเลยบ่
เอาเบิ่งเลขความฝันก่อน
สะดวก
เ
ไม่ศุกร์ก็เสาร์นะ <laughs> ไม่สามสิบก็สามสิบเอ็ด
เขียนครบก่อน
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งอีกที
เอาเดี๋ยว
อืม
นึงแล้วค่ะเดี๋ยวจะวงกลมให้
ติดตามช่องยูทูบไปเด้อพี่น้อง นะครับ
อ่าเลขที่แต้วชอบนะคะ มากส่วนตัวอีหลีแต้วมักเลขหกแปด
หกแปด
ค่ะ
อันนี้มักมักคักๆแน่ๆเลยหกแปด
มักส่วนตัวนะคะ อย่าวนเวียนวนเวียนกับวนเวียนกับผู้พี่คนสุรินทร์อยู่นี่ล่ะ <laughs> ทั้งทางที่บ่ฮู้เด้
อุ้ย
จ้ะอันนี้อันนี้คือส่วนตัวนะคะมัก จากเจ็ดแปดอ่ะตาเซ่ตาจารย์เฮาเป็นไปบอกศูนย์ห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดนะคะแต่ส่วนตัวแต้วแต้วมาหกแปด จ้ะ
อ่ารอเลขทูบบ่
หลายๆท่านเนาะค่ะก็อย่าว่าแต้วเออแต้วเห็นตามคอมเมนต์เนาะค่ะว่าน้องแต้วนี่เอาเลขผู้นั้นผู้นี้มาปล่อยเนาะค่ะก็คือว่าล่ะค่ะมันก็สิมันบ่สามารถห้ามกันได้เนาะค่ะตัวเลขเนาะอาจจะเข้ากับอาจารย์ในเฮาก็บ่ฮู้เพราะว่าแต่ตัวแต้วเองแต้วก็บ่ได้มีเวลาไปเบิ่งทางช่อง
มีเลขทูบอีกบ่ เลขทูบเลขทูบมาเบิ้ล หนึ่งหนึ่ง เลขทูบมาหนึ่งหนึ่งวะ
YouTube อยู่แล้วเนาะค่ะเพราะว่า
เดี๋ยวให้พี่น้องไปจับเอา
แต้วก็มีแต่แต่มีแต่นอนมีแต่แต่บอกกับ เอฟ ซี นั่นล่ะแต่ละมื้อ <laughs> จ้าโทรศัพท์เข้าหลาย
หนึ่งหนึ่งเนี่ย
ใจเย็นๆเดี๋ยวคนจะประกาศให้ฟังหน่อยครับ
ใจเย็นๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องแต้วประกาศให้ฟังเขาไปท้ายบ่ได้เนาะ
อืม
ใกล้แล้วล่ะใกล้เห็นแล้วเลขถูกเพิ่น <laughs> ก็ทุกอย่างเนาะค่ะให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะก็อย่าดราม่ากัน เนาะค่ะถือผิดก็อย่าว่าแต้วเนาะค่ะแต้วก็บ่ฮู้กันว่าเลขสิออกตัวใดก็คือว่าแต้วได้มาเป็นสะพานบุญเนาะค่ะให้สายบุญเนาะค่ะ อ่าแต้วก็ขอภาวนาหรือว่าสิ่งสถิตอยู่นี่เนาะค่ะที่ศาลตาจันตาเซของเฮายายมีของเฮา ก็ขอให้บุญบารมี ผู้ขาที่เฮ็ดไว้และว่าที่ผู้ขาได้สะสมไว้เนาะค่ะให้ท่าน ทุกท่านเนาะค่ะที่ว่าเป็นตาจันตาเซ่หรือว่ายายมี่เนาะค่ะให้มาเป็นสักขีพยานนำกันคันตัวเลขของแต้วเขาสามตัวตรงหรือว่าสองตัวตรงเนาะค่ะแต้วให้คำมั่นสัญญาแต้วสินำพาสายบุญ มาสร้างน้ำทำบุญอยู่นี่แล้วแต้วสินำโลงท่านแล้วก็บ่ว่าจะเป็นกองเหย้า หรือว่าจะเป็นนางล่ำเนาะค่ะแต้วสินำมาถวาย ค่ะบ่ว่าจะสิเป็นตัวเลขของแต้วหรือว่าตัวเลขของพ่อปู่อุดมของเฮา
หนึ่งหนึ่งเจ็ด นั่นบ่
แตกเนาะค่ะ แต้วให้คำมั่นสัญญาค่ะว่าแต้วสิมาสร้างน้ำทำบุญอยู่นี่สร้างบุญสร้างกุศลอยู่นี่ค่ะ
เลขทูปประกาศหน่อย น้องแต้ว
เลขทูปเนาะค่ะ
เข้าไปถ่ายไม่ได้
หนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ
โอ้มีเจ็ดอีกแล้ว
อ้าว
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะเลขของเฮาหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ
เจ็ดเบิด
ตรงกับของปู่อุดม อ่ะน้องน้องแต้วถือให้ถือให้ทุกกล้องดูด้วย
อืม
อ้าวถือหมุนรอบๆ
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเลขน้องแต้วหลายอีกล่ะ เดี๋ยวจังเออเดี๋ยวให้สัมภาษณ์ก่อนอย่าเพิ่ง
มีเก็บเขาจังสออาจารย์
อันนี้เป็นเลขธูปเด้อค่ะอย่าว่าหลายตัวเด้อ แต้วก็ลองขอจุดธูปเบิ่งว่าสิเป็นจังไดเนาะค่ะจุดธูป
เขียนแล้วครับ
นั่นดิ
เขียนแล้วเขียนเขียนไว้ของน้องแต้ว อันนี้ของน้องแต้ว อ่า เดี๋ยว โชว์
ขอให้ เอฟ ซี เนาะค่ะหรือว่าสายบุญที่มามื้อนี้เนาะค่ะหรือว่าชมทางช่อง YouTube เนาะค่ะแต้วขอให้ทุกท่านเนาะค่ะให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะ ให้สิได้นำอ่าตัวเลขของแต้วนี่ไปปลดหนี้ปลดสินสิได้มีกินมีอยากกันเนาะค่ะ ก็ขอให้บุญบารมีของตาเซตาจันของเฮา ได้โปรดเมตตาต่อ สายบุญของเฮาเนาะค่ะให้เพิ่นได้มีกินมีอยากเนาะค่ะ
หมุนรอบๆครับกล้องได้ทุกตัวนะครับ
ย้ำเนาะค่ะอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
ครับ
ทุกอย่างก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะอย่าดราม่าอย่าว่าน้องแต้วเนาะค่ะ เพราะว่าแต้วก็บอกบ่เกินอีกจักสองสามงวดดอกเพราะว่าก็สิพักผ่อน <laughs> นับมือท้องก็ใหญ่แล้ว
อ่าย้ำย้ำตัวเลขให้หน่อย
ตัวเลขของน้องแต้วเนาะค่ะที่ศาลตาจันตาเซ่เนาะค่ะเพิ่นไปบอกเนาะค่ะ คือศูนย์ห้าเจ็ดค่ะ แล้วก็เจ็ดแปดค่ะสองตัว
เลขมาก
เลขมากน้องแต้วคือหกแปดค่ะ แล้วก็ล่อเบิงวงกลมเนาะค่ะโค้งสุดท้ายวันที่สาม
เลขทูป
สามสิบหรือสามสิบเอ็ด จ้ะ บ่แม่นบ่แม่นบอกเลขเลย บ่ได้บอกเลขเลยค่ะ
ประมาณเนาะประมาณที่สามสิบสามสิบเอ็ด
จ้ะบ่สามสิบกับสามสิบเอ็ดเนาะค่ะ
ให้ ให้น้องแต้วถือเลยให้น้องแต้วถือเออ
มาอ่า
โอเค
อ่าถือให้หน่อย
อาถือเฉพาะของน้องแต้วนะครับ อ่าแคป
โอ้ยสั่งโทรศัพท์กัน ทางหน้าดิ ไทยน้ำเนี่ย
กล้องหมู่บ้านเนี่ยอ้วนอวยเลยเนาะ
มาเอาแคปไปเด้อ
อ่าอ่านี่เอามานี่
เอา
เบิ้งคักๆครับว่านี่จะวะเชงแล้ว หกแปด หนึ่งหนึ่งเจ็ดเอาจบบริบูรณ์ อ่ะเดี๋ยวจังไหนก็รอน้องแต้วนะครับจะ วงกลมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับโค้งสุดท้าย สามสิบก็สามสิบเอ็ด น้องแต้วจะเดินทางมาที่หลักกิโลอีกครั้งนะครับ
ทางมาหลักกิโลคือเก่านะครับช่วงเย็น
ค่ะเดี๋ยวแต้วก็สิเดินทางมาหลักกิโลคือเก่าค่ะวันที่สามสิบหรือสามสิบเอ็ดแต้วจะมาวงกลมให้โค้งสุดท้าย ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube พี พี เพิ่นมาอ่าไลฟ์สดของแต้วมื้อนี้ค่ะทุกช่องทุกช่องเนาะค่ะที่เพิ่นมามื้อนี้ ฝากกดติดตามแล้วก็กดคำว่าพิมพ์คำว่ารอ
อ่ารอรอรอ เดี๋ยวแอดจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าน้องแต้วจะเดินทางมาสามสิบหรือสามสิบเอ็ดนะครับ
วงกลมให้เน้นๆคือเก่าค่ะเม็ดเดียว
วงกลมให้เน้นๆเม็ดเดียวโค้งสุดท้าย
<laughs> โอ้ยเม็ดเดียวดอกสองเม็ด <laughs>
อ่ะ